โอ้ พระเจ้าเป็นใจ ผมบอกแล้วว่าพระเจ้าเป็นใจ ก๊อตไปตรงกลางเลยตรงกลาง ตรงกลางเลยตรงกลางเลย คู่ต่อไป พร้อมนะ ลงโทษครับเชิญครับ ยังไม่โดนยังไม่โดนจมูกยังไม่โดน เอ้ย โอ เค
ชอบคนน่ารัก
ใช่
คือ
โตกว่าใช่
ต้องโตกว่าด้วยเหรอ
โตกว่าโตกว่านะจ๊ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะตึ้ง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 ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ฮะ
ครับ
โตกว่า
ทำไมอ่ะ
ผมคิดว่าคนที่โตกว่าจะเข้าใจเรามากกว่า
พี่เขาโตกว่านะ
เอ้ย
แต่ไม่เอาแก่นะครับ
อ๋อ ไม่น่าเล่นตัวเองเลย อ่ะข้ามถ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 ามป้าถาม
ซึ่งอันนี้คือเราชอบคนที่โตกว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วป่ะหรือว่าเราเพิ่งจะมาเริ่มรู้สึกตัวว่าเราชอบคนโตกว่าเมื่อไม่นานมานี้
อ่า
ก็นานแล้วนะครับเพราะผมคิดว่า ในโตกว่าเขาก็แบบมี ความคิดที่โตกว่าเราดีกว่าเรา
แล้ว ถ้าวันหนึ่งเราอายุ35อย่างเงี้ยเราจะหาคน40 45ป่ะหรือ
ผมก็ต้องหาก่อนนั้นอยู่แล้ว
นี่คือถามแทนตัวเองเหรออายุ35
<laughs> ไม่น่าเล่นตัวเองเลยแล้วก็ไม่ใช่ด้วย <laughs> ยังไม่ถึง
อ่ะ
อ๋อก็คือชอบคนโตกว่า
ครับ
อ่ะแล้วแบบนี้อันนี้ถามหน่อยว่า แล้วอย่างในเรื่องเดือนเกี้ยวเดือนอย่างเงี้ย
อ่า
แน่นอนแฟนคลับทุกคนตอนเนี้ยคือเชียร์ ให้เราอ่ะ
พี่ก๊อต
เชียร์ให้เราได้กับ พี่ก๊อตมีใครเชียร์แบบเชียร์จริงจังว่าอยากให้ได้กันนอกจอมีป่ะ
โอ้โห ก็มีครับแต่ว่า พี่ก๊อตก็เป็นพี่น้องที่สนิทจะได้อยู่กันนานๆกว่านะ
เอ
น่าผมคิดว่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บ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 อันนี้คือเป็นพี่สนิทจะได้อยู่กันนานๆเพราะถ้าคบกันขึ้นมาจริงๆแล้วทะเลาะกันมันจะทำงานมันจะมองหน้ากันไม่ติดอย่างเงี้ยเหรอฮะเหรอฮะ
อ
แล้วมันก็ ครับผม
ทำไมต้อง
<laughs> ผม
ทำไมต้องพูดไม่แบบต้องติดขัดด้วยพอถามเรื่องพี่ก๊อต
ไม่ก็ถ้าเป็นพี่น้องกันก็จะได้อยู่ด้วยกันนานๆไงครับ
อ๋อ
ไม่ดีกว่าเหรออ่า
อ่า
ผมว่าดีกว่าอยู่ด้วยกันนานๆขออะไรครับ
งั้นขอได้ไหม ขอพี่ก๊อต
ก็ให้ไปเลยเพราะเขา
เอาเหรองั้นนะ
หรือเออก็
เอาเลย
เออ
ก็จักรพันธ์ไงก็จักรพันธ์
ตอบตอบตอบเขาขอพี่ก๊อตให้ไหม
อืม
เออให้มา
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ่า
ไม่
ให้พี่สกอตแทน <laughs> เออให้พี่สกอตแทนใช่
อ่ะโอเคก็ไม่ติด
เออ
พี่สกอตคือใครอ่ะ
แบบ
เล่นเอาเป็นปาร์คครับผม
อ่า ปาร์คปาร์ค
แอน
อ๋อ
อ่าดู
แอนแต่
นี่ ผมก็ดูนะ ผมดู
ถ้าเอ็งยิ้มมากกว่านี้ หวายจะลงที่หลังเอ็ง ขอรับ